นะโมตัสสะสรณังคัจฉามิ ธัมมามิ ตติยัมปิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กาเมสุมาติยามิ ปาทฐานา เว เตเรนะโภกสัพพทา
นะเมตังสเมตา หะเน เค ภุมมาจายันโตนาคาโล อายัมปทาน
สัมพุทธะ ภะคะวะโต อะระหะโต สรณังคัจฉามิสังฆังสามิสิรสาอะหังสันตุอาเสสโตสัมพุทธมามิสิรสาอะหังเตสะตวาสัพเพอุปัตถเวอเนมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมรานุภาเวนะสุวัติโหมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะภูมุสัจจันจะสิปัญจวินัยธรรมสวนังเอตัมมังคารมุตตมังวิรชังเขมังเอตัมมังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจันติวัฒโนเทวังสวะอปราชิตปันนังสโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกังมโนกัมมัง
กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถ สู่โรงพยาบาลส่วนต่อขยายหมายว่าถึงที่ระลึกถึงพระพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติและสืบสานแนวสอน ได้กำหนดให้มีสถานที่ประดิษฐาน พระบรมภรณ์และประชาชนทั่วไปสืบ
ขอพระทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าพระบาทนันทิตวาอาจาริยปังมเหสุรังปัตถวสังวิภูตาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเย
โพธิยสโตเทวะ สุจยมังคะเล เตเตสัพสัพพะโตภะคะวะตติพุทธา ปทาทินังมโนกัมมังปฏิทิเตนานิกัตวานร มหาปุราปริปุเรนติเตตานังอุปกัปปติเป็นตุสังกปา จันโทปนะระ สุขี ติ คาตาโสทิภวันตุ ภวันตุเต